สวัสดีครับผม สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อย มานะเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผา เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนคุยกัน <coughs> คุยกันในทางที่มีความสุขตลอดเวลาพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับ พ่อฮักแม่ฮัก สุผู้สุคน ภูผาก็นำเสนอทุกมื้อ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละเวทีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ล่วงหน้าเด้อครับเด้อผม มื้อเช้าสวดมนต์ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่พี่น้อง ภูผาก็สวดมนต์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับพ่อๆแม่ๆ FC ให้มีแต่ความสุขนะครับเนาะ ให้น้องมานะและทีมงานเดินทาง บ่ว่าสิไปไสมาไส ไป จังหวัดใดก็ซ่าง ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปนะครับเนาะ นี่แหละครับ <coughs> ครับ นี่แหละครับ จั่งใดก็ให้พ่อๆแม่ๆมีความสุขคือเก่าพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ ภาคใด อยู่ตำบลใด อยู่จังหวัดใด ถ้าได้เบิ่งคลิปของภูผา ให้แต่มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับเนาะ <coughs> โอ้ย อิหยังล่ะนี่ ห่วย เมื่อคืนดาวรุ่ง มานะเพชรบ้านแพง น้องปามี่ พี่แซมนะครับ แล้วก็อนันต์ชัย ชื่ออนันต์ชัย วรชัย วรชัย สี่คนนะครับพี่น้อง ช่วงดาวรุ่งน้องมานะก็โชว์สเต็ปเหมือนเดิมครับ เอิ้นน้องใส่ ม.1 แต่ว่าบ่ได้เกริ่นนะครับเนาะ เป็นอย่างที่ม่วน สุดยอดสำหรับเสียง บ่ว่าสิอยู่ หม่องใด หนาวแค่ใดก็เสียงคือเก่าพี่น้อง ม่วน ม่วนตลอดนะครับ เป็นอย่างที่เบิ่งแล้วมีความสุข ด้วยรักและ ศรัทธาและ ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องนำมา พรีเซนต์นี่ประมาณเนี้ย ทำให้พ่อๆแม่ๆ เอ็นดูน้อง รักน้องเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่ง คอยเฝ้าดูแล คอยเป็นห่วงเป็นใยตลอดเวลานะครับเนาะ FC ไผ FC มันพี่น้อง FC ไผ FC มัน แต่ว่าก็อยู่ใน องค์กรเดียวกันนะครับเนาะ บางทีเพิ่นก็มีแบ่งปันแหน่ อิหยังประมาณนี้ พ่อๆแม่ๆ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นนะครับ เพิ่นก็มีแบ่งปันให้ พระเอกอิหยังแหน่ประมาณนี้แหละ ตามที่เฮาเห็น แล้วแต่ พอสมควรประมาณนี้นะครับ โดยการให้น้องมานะเป็นคนให้แหน่ เป็นคน เซอร์ไพรส์แหน่ อิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติ นี่แหละครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปฟังเบิงว่าสิม่วนส่ำใดนะครับสำหรับมานะเพชรบ้านแพงของเฮาครับลองฟังเบิงครับผม เอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง
สัญญาว่าไว้หลายใจ ที่ฝากไว้ มันคงทางที่ใจ ไม่มีใครทำอายใจไว้ หวังเชื่อใจให้กันเธอนั้นที่อายหา แทนใจเจ้าละคือสาวคนที่ไอ้ห่วงแทนใจเจ้าละคือสาวคนที่ไอ้ห่วงไปพบเจ้าคำบอกความจริงยุคนี้จอดทางทั้งใจในความหมายนางเมายามเห็นเจ้าละแก้วทุกอย่างนางน้ำเคยบานกาไข่จอยบัดโอ หัวใจที่รักเธอหักเธอผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ คำจากใจว่าคิดว่าเธอคนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อายหมายปองกอดน้องทางสายตาไปส่องรอยยิ้มอ่อนๆแถมมาลาคำลือ คำเสมออยากเธอบอกเชื่อว่าตัวจะเชื่อให้เชื่อใจอายเด้อ นา ว่าจางบ่ว่างใจตกบ่หมายบ่ว่างให้คุณแทนกันละมันเป็นฟ้าหุ่นแทนกันละมันเป็นฟ้าหุ่นว่าไปได้ว่าเป็นฟ้าหุ่นใจหนึ่งหักแต่เธอเธอนั้นเธอเสมอแต่เจ้าเธอนั้นเธอเสมอแต่เจ้า หักเธอ ผู้สาวในใจ อายเออ ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงเพลงพี่น้องครับ ขอเสียงคนอีสานหน่อยครับ ร่วมกันฟ้อนด้วยกันครับพี่น้อง รักเธอเกินเป็นพอทอ มาที่ไปรอรักก็ไม่อยากมา ไปหาไป ปล่อยส่งทุกที ไปให้ตามาหรือไปกินปลาละวีละเมอบ่อยู่สุดที่คอยลางยังกันใจ ตายบ่ว่าดอกบัวก็ได้ แล้วเขาก็ไว้ ทางบ่เออ แล้วเขาก็เป็นที่เพย เอิ้นเสนอคือรอปาฏิหาริย์ สาวแม่บ้านแม่บนสนานเคยพ่อประมาณยังไม่เห็นตัวหน้าตาคนน้อยใจเย็นใจมาเรียนลงตกพอตะพกไปน้องลบที่ไหนตัวใจเราเจ้าให้คนเอาไปน้องตึงแต่นาเคยเคยสงสารถ้าจะอยู่ข้างตะโขใจอย่าเลื่อนเขาไปไหน
ครับผม <coughs> จั่งใดก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ นะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ภูผา เพื่อที่จะเป็นกำลังใจสู้ฝันสู้งานต่อไป สำหรับในการทำคลิปของมานะนะครับเนาะ ส่วนเพิ่นที่กดซุมื้อซุเว็นเพิ่นก็บอกอยู่เด้ เพิ่นก็บอกอยู่ตลอดเวลานะ <laughs> ภูผาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งมันก็สิขึ้น ขึ้น ขึ้นแน่ตลอดเวลา บ่มีลงครับ บ่มีลง อย่างบางมื้อก็ขึ้น มีผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆ นะครับ คิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งดีๆ สิตามมา ตามที่พ่อโจเพิ่นเคยเว้าให้ฟังนะครับเนาะ ใกล้มื้อเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ประมาณอีกเดือน อีกบ่ถึงเดือนแล้วนะครับ สำหรับขึ้นบ้านใหม่ของน้องมานะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อยู่ที่บ้านสวนสวรรค์นะครับ โอ้ ชื่อบ้านก็มันชื่อม่วน ม่วนแฮง หลังบ้านแฮงงามพี่น้อง หลังบ้านมี เอิ้นอิหยัง น้ำ เอิ้นอ่างเก็บน้ำหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ ใหญ่แฮง เป็นหยังที่ใหญ่แฮง สุดยอดเลย หาปูหาปลา อยู่แบบมีความสุขนะครับ สบายสบาย สบายมาก มีหม่องทำมาหากินจั่งซี้ โอ้ หาปูหาปลาม่วนแฮงพี่น้อง ภูผาละมักหลายนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามครับผม ฝากคอมเมนต์ ฝากซับสไครบ์ ให้พ่อๆ แม่ๆ มีแต่ความสุขนะครับเด้อ ผมสวัสดีครับผม